อายตนะภายในหไม่ใช่ตัวตนของเราข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอโอกาสขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยย่อซึ่งเมื่อข้าพระองค์ได้ฟังแล้วจะเป็นผู้หลีกออกผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปแล้วอยู่ราหุลเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรจักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่าราหุลเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรโสตะเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าค่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่าราหุลเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรคานะเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าค่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่าราหุลเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรชิวหาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าค่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่าราหุลเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรกายะเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าค่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่าราหุลเธอจะสําคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรมโนเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าค่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่าราหุลอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขู ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตะย่อมเบื่อหน่ายแม้ในคานะย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหาย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายะย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนโ <rede> เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วอริยะสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมรรจัอยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีดังนี้